กา ยิงแล้วครับลูกนี้โอ้ประตูใช้เท้าเซฟ นี่ครับทีมจัมโบ้นะครับ ถามว่าเอ๊ะทีมจัมโบ้ทำไมถึงใส่เสื้อเอี้ยมกันอ๋อเสื้อเอามาไม่ครบครับ เจาะเข้ามาตรงกลางครับลูกนี้โอ้โหหลุดไปแล้วครับจะได้ยิงไหมไหลออกด้านข้างนะครับยังทันอยู่นะครับเพื่อนทันจับบอลไว้ ยังไงจะเปิดหรือจะเลียดเข้ามา ไหลไปอ้าวคนละข้างกัน จ่ายผิดนะครับจ่ายไว้คนละฝั่งกัน
จริงๆนอกจากสมุนหลา22,000เตะให้ตาย
เดี๋ยวไปตรงกลางนะครับ ทีมจัมโบ้ยังได้ครองบอลอยู่ ไหลคืนหลังไป จะเปิดโด่งจะยิงจะทำอะไรเปิดโด่งเข้ามา โดนดักไว้ได้ต้นข้าว เดินฝ่ายได้ครองบอลแล้วครับ จอดทะลุไปก็ติดนะครับแต่ทีมจัมโบ้นี่ เกลื่อนสนามเลย แต่คนเท่ากันนะครับแต่วิ่งกันเกลื่อนสนามเลย ลูกนี้หลอกแล้วดีดไปเองนะครับโดนบังไว้ครับ ลูกนี้ออกข้างไปผู้ตัดสินเป่าตะโกนบอกไม่ฟาวไม่ฟาวเขาฟาวกัน ไปห้ามเขาได้ไงวะ ออกแล้ว เป็นต้นข้าวนะต้นข้าว FC ได้ทิ้ง ต้นข้าว FC ทุ่มเข้าไปอีกจังหวะเดียวอ้อดีดดักไว้ได้นะครับจัมโบ้ ลูกนี้เป็นลูกเตะจากมุมนะครับของต้นข้าว FC
แล้วพี่ได้ไปกับเขาป่ะ อะไรครับ ไปสนาม อ๋อไม่ได้ไปผมต้องถ่ายวีดีโอครับ
แต่ลูกนี้โอ้โหสกัดไว้ได้เอายังอยู่ บล็อกไว้ ยิงลูกนี้แต่ประตูปัดไว้ได้เอาแล้วครับเป็นลูก corner อีกครั้งหนึ่ง
ผมไปมันไม่มีคนถ่ายวีดีโอครับ ครับ ก็
ประตูปัดดีไป
พิมพ์ว่า SPL ครับ อย่างสมมติอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่9ก็เขียนว่า SPL Week 9แล้วก็ชื่อทีม อย่างจัมโบ้กับ ต้นข้าวกับจัมโบ้กับต้นข้าวครึ่งแรกครึ่งหลังใช่ฮะ ไม่แต่ผมลง YouTube เสร็จแล้ว ผมจะต้องเอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook แล้วให้เขาไปดูใน
เอาละครับ
Facebook นะครับ
เปิดโด่งมา แย่งกันลูกนี้โอ้ลูกนี้ ยกขาสูงนะครับ สังเกตจังหวะฟาวอย่างนี้นะครับระหว่างเท้ากับหัวนะครับจะเป็นการยกเท้าสูงนะครับจะไม่มียกหัวต่ำไม่มีนะ
เอาว่าไง นั่งอยู่
เป็นลูกเริ่มได้จากประตู
ทำไม สปอนหมดอ่ะ
ทีมจัมโบ้ เปิดโด่ง มงสกัดตรงนี้ยังไงครับบอลอยู่ที่ แหมประตูออกมาเล่นไกลเลยนะครับเปิดโด่งไปเหมือนกัน วิ่งเบียดกันไว้ ออกไปแล้ว เดี๋ยวครับมี เกิดเหตุครับ เจ็บแล้วนะครับ แตกไหมฮะ
เขาเป็นร้านหรือเป็นอะไร
ส่วนด้วยเตะลูกนี้โอ้โหโด่งแล้วก็อ้าวประตูโอ้โห ตกใจหมดเลย จัมโบ้ได้บอล ดีดเข้าไปลูกนี้วิ่งตัดนะครับโอ้โห เกือบไป โอ้ยลูกอันตรายนะครับจอดทะลุแล้ววิ่งตัดปาดหน้าประตูอย่างนี้ ดีนะครับหลุดออกไปก่อน ไหลเข้ามา บอลอยู่ที่ต้นข้าว อย่าง0-0นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้เลย ก็พยายามทำกันอยู่แต่ยังเสมอกัน จ่ายขวางสนามมา ต้นข้าวล็อกหนึ่งจังหวะ จ่ายตัดเข้าไปอีกจับไว้ลูกนี้โอ้จับบอลแรงไปโดนสกัดไว้ได้เป็นจัมโบ้สกัดออกไป พี่น้อยนั่งสมาธิด้วย เดี๋ยวสั้นๆโอ้โหลูกนี้นะครับโอ้ อันตรายนะครับไปชนกันนะ
พี่น้องรับไหม
ประตูเจ็บแล้วครับ
โดนรถอะไรมาเนี่ย
ประตูเจ็บนะครับ ดูนะครับดู
เมียยึดทรัพย์สินหมดแล้วพี่
ลงไปดูนะครับลงไปดูผู้รักษาประตูเลยครับ น่าจะจังหวะที่ชนกันเมื่อกี้ครับเจ็บเอง
เดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงใหญ่วันนี้ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงใหญ่เอาถ้วยไปด้วย
ไม่ไหวแล้ว
อย่าว่าแต่เอาถ้วยเลยตอนนี้เอาตัวเองไปให้ได้
เอาตัวเองให้รอดก่อนเลย
พี่ได้ เอาตัวเองไปให้ได้ก่อนเถอะ
เรียบร้อยครับไม่มีอะไรครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเตะบอลออกแล้ววิ่งน่าจะเจ็บมือนะฮะ อ๋อ นิ้วขาดไป2 นิ้ว หรือเปล่า
ฮะ เป็นไร กัดเล่ๆทุย
นี่ครับแม่ตบมือลั่นสนามเลย
จะข่มขืนหลังห้องน้ำกัด
นี่
ทุย
จัมโบ้เปิดโด่งมา
แค่อมเกลือ
ครับอก
เด็กขุนเดช
ลูกนี้จะไหลไปเองเบียดกันไว้แย่งกันอยู่นะครับจัมโบ้กับต้นข้าวโอ้โห
คนที่เองไปล้วงอ่ะ
ใช่เหรอคนนั้นเหรอ
จัมโบ้ดักเอาไว้ ยิงไกลลูกนี้ อ้าวเข้าไปแล้วครับ
แฟนเด็ก
โอ้โห ยิงไกลแล้วเข้าไปเลยนะครับเอาขึ้นนำนะครับทีมจัมโบ้นะครับ
คนอ้วนนะครับ
จัมโบ้นี่ขึ้นนำแล้ว 1-0
ที่นั่งกับพี่โอนะครับ
พี่มิตรจะแต่งงานทำไมน้อยจัง
โอ้โห ยิงไปลูกนี้โอ้ยประตูปัดเซฟไปเลย โอ้ลูกพุ่งมาปิ้วเลย พุ่งแรงมา
ไป
แรง
ฟิว
เพลงน็อกแล้วครับเพลงน็อกแล้ว
มันเป็นที่แผ่น
น้อยก็ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมเปิดให้
คืนไปครับจ่ายกลับมาโดนดักไว้ เอ้าจัมโบ้ดักไว้อ้าวอยู่ที่ต้นข้าวซีต้นข้าวซีล็อกจังหวะนี้หลุดไปแต่ว่าโอ้จัมโบ้ไปลองมีตัวรองไว้บังไว้แล้วก็ออกไป ทุ่มเร็วเลยนะครับจิ้มไป อ้าวฟาวซะก่อนนะครับต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลย จัมโบ้นะครับได้ฟรีคิกนะครับในแดนของตัวเองทางด้านขวา ไปลูกนี้ อ้าวบอกยังอยู่ที่ต้นข้าวคืนประตูโอ้ยลูกนี้ โอ้โห อันตรายนะถ้าเบาอีกหน่อยนี่อันตรายนะ ไปมานะครับด้านข้าง โอ้โดนดักเอาไว้ ต้นข้าวยิงลูกนี้เซฟไว้ได้ประตู โอ้ประตูแกนี่ไวจริงๆนะครับหลายจังหวะแล้วมันปัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ช่วงนี้เตะจากมุมนะครับต้นข้าว จิบมาลูกนี้มงสกัดไว้ได้นะครับแม่จัมโบ้แต่กำลังจะดูต้นข้าวนะครับยืนจังหวะนะครับแล้วก็จะให้ไหมไหลเข้ามาตอนนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ที่ต้นข้าว เดี๋ยวมองผู้เล่นหมายเลข7นะครับคืนหลังให้ง่ายๆนะครับคือเพื่อนนะเปิดโด่งลูกนี้แล้วก็ประตูปัดเอาไว้เอาจริงมาลูกนี้ไปโบกนะครับไปเข้าครับ จะก็ออกข้าง
ไม่ถ้าบอลมันต่อเนื่องมันก็พลาดเลยแต่ถ้ามันหยุดอะเกมมันหยุดมันก็หยุด
นะครับ ต้นข้าวทุ่มเข้ามา ทุ่มเข้ามาประตูขวามับเลยดังมับเลย โด่งมาเปิดโด่งมาลูกนี้แม่จะดีดหลังนะไม่พ้นนะครับโดนดักไว้ได้ที่จัมโบ้ต้นข้าวยิงกันลูกนี้ประตูอีกแล้วโอ้โหไวยิงประตูเนี่ย แม่ประตูนี่เร็วจริงเหมือนจะแก่ที่สุดในทีมแต่เร็วมาก จัมโบ้ได้บอลออกด้านข้าง ดึงไว้ถึงจังหวะเปิดโด่งขึ้นมาประตูขวาไว้ได้ ไหลสั้นๆเลยนะครับต้นข้าวผู้รักษาประตูไหลกลับไปเข้ามาตรงกลาง เอ้าลูกนี้จะหลอกไปโอ้โหโดนดักไว้ได้ เฮ้ยเบาไว้ลูกใครเสียงดังไง ดักไว้ได้นะครับจัมโบ้ได้บอล ไหลเข้าไปตรงกลาง แต่ก็ไปโอ้โหลูกนี้แค่ไม่รู้กันนะครับเพื่อนไม่รู้จะตัดไปให้นะ บอลที่ต้นข้าว ดีดเข้าไปตรงกลาง ยังอยู่นะครับ อ๋อลูกนี้ แตะทางด้านหลังนะครับ มีการเปลี่ยนตัวนะครับ ต้นข้าวนะครับหมายเลข7นะครับกับ13ใช่ไหมฮะ7กับ13อ้าวเปลี่ยนกี่คน
ทีนี้ไม่ไปทีเด็ดนะ ไม่ไปไม่ไป พี่อ้อมไป
ยิงลูกนี้โด่งไปเลย ทางการไปผู้เล่นหมายเลข13ครับต้นข้าว13ต้นข้าวนะครับรอยิงฟรีคิกนะครับ เดี๋ยวนะผู้เล่นหมายเลข9ลงไป1 ประตูต่อ 0นะครับ1 ประตูต่อ 0จัมโบ้นำอยู่ ต้นข้าวทำดีเข้ากลางลูกนี้ ล็อกผ่านไหลคืนเพื่อนเข้าไปตรงกลางโอ้โดนจิ้มไว้ได้แม่ ก็ไม่ผ่านนะครับ สกัดออกไป ฮะ ฮะ เข้าไปตรงกลางโบ อ้าวฟาวครับ แม่ลูกนี้ผู้ตัดสินเห็นพ้องต้องกันเลยเป่าพร้อมกันเลย เป็นลูกฟรีคิกนะครับตรงกลางสนาม ฟรีคิกจากกลางสนามเลยของจัมโบ้ ไหลออกง่ายๆเลยนะครับด้านข้าง ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้ยังอยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับจัมโบ้คืนโอ้โหคืนไกลเลยคืนประตูเลยตัวเปิดโด่ง เอาบอลลง โอ้ลูกนี้จะยิงลูกนี้แล้วก็แม่ตรงตัวประตูนะครับ เล่นเร็วเลยนะครับต้นข้าว ดีดเข้ามาตรงกลาง โมงไปโดนสกัดไว้อ้าวยังอยู่คิดไปลูกนี้ ลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกนะครับจัมโบ้ จัมโบ้วิ่งการเปลี่ยนตัวอีกครับ คนใส่เสื้อเอี้ยมลงไปแทนคนใส่เสื้อเอี้ยม จัมโบ้ ได้บอล จัมโบ้ยังนำอยู่นะครับ1-0โอ้โหลูกนี้เปิดแม่นจริงๆนะครับเปิดให้มา ต้นข้าวตัดบอลไปได้ เปิดโด่งเลยโอ้วิ่งแข่งกันแล้ว อ้าวลูกนี้ออกไป ลูกเริ่มเล่นจากประตู อ้าวลูกนี้ให้เบาไปนะครับต้นข้าวตัดบอลได้ ไหลไป ไหลเข้ามาลูกนี้โอ้โดนสกัดแต่ก็ยังอยู่ ได้เปรียบนะครับ ไม่ออกนะครับ จัมโบ้ดักบอลไม่ได้แล้วไหลมาเอาลูกนี้ใครได้อยู่ อ้าวฟาวครับ ต้นข้าวได้ฟาว
นอนก่อนนะพี่พี่ไม่ได้นอนป่ะแล้วไปกินเหล้ากินเบียร์ด้วยนอนน้อยอะ
เข้าไปงีบเลยพี่ ครึ่งชั่วโมงก็ฟื้นแล้วพวกเราอ่ะ
<laughs>
เป็นฟรีคิกนะครับตรงกลางประตูเลย ถือว่าระยะก็ไม่ใกล้นะครับ ยิงไปลูกนี้ ข้ามคานไป จัมโบ้เปิดลูกนี้ไม่มีใคร ต้นข้าวสกัดไว้ได้แล้วให้มาก็ไม่ถึงเพื่อนนะครับมันเลยออกไป สามารถได้บอลอยู่ เปิดโด่ง อ้าวสกัดไว้ไม่ดีนะครับยิงลูกนี้ติด ต้นข้าวเอาบอลลงแหมจะดึงไป ส่วนสกัดไว้ได้ ทุ่มเข้ามา อ้าวลูกนี้โอ้โหจับบอลเสียจังหวะไป อ้าวเหมือนกันเลย พฤติกรรมเลียนแบบเปล่า ต้นข้าวยิงไกลลูกนี้ติด ยังไงครับวิ่งจะชนกันเอง ต้นข้าวได้บอลอยู่คืนหลังไปก่อนเพื่อความปลอดภัย เปิดโด่งหรือยิงไปปั๊บตูปัดโอ้ยโอ้ถ้าประตูไม่เห็นนี่เข้าเลยตรงกรอบด้วย จะจับแล้วมาปัดไปก่อนครับ ลูกเตะจากมุมของต้นข้าว FC ใครเป็นอย่าง ลูกนี้ ดิโอ้โหบล็อกกันอ้าวจิ้มออกไป ต้นข้าวอ้าวจัมโบ้ได้บอลหลุดไปนะครับ 2-1 3-2 ยิงไปลูกนี้โอ้โหประตู เอาเริ่มเล่นจากประตูเล่นเร็วเลยครับประตู ต้นข้าว ได้บอล ไหลด้านข้าง เข้ากลาง ยิงไกลลูกติดบล็อก ใครได้ใครได้ใครจะได้บอลคุกคิกคุกคิกกันอยู่โอ้โหดีดเลย มีมงคืนประตู ไหลยาวเลยนะครับตรงนี้โอ้โหเล่นกันเร็วแล้วครับต้นข้าว ต้องตีไข่ให้แตกก่อน ต้องตีเสมอให้ได้1-0นะครับจัมโบ้ยังนำอยู่ โด่งมาลูกนี้ประตู สามประตูแม่ยืนเชิงรออัดเจ นะครับ โอ้ถ่วงเวลาแล้วตอนนี้นำอยู่1-0 ควางบอลยาว มาตรงกลาง ดีดออกไป ยังอยู่ต้นข้าวไหลคืนหลัง ยังไงยกจิ้มไปตรงนี้โอ้ยังหลุดไม่ได้เปิดเข้ามาตรงกลางตรงนี้อ้าวสกัดเข้าประตูตัวเอง โอ้โห เอาละครับตีเสมอได้แล้วครับ1-1นะครับในครึ่งแรกนะครับ เสมอแล้วนะครับ ลูกเสมอนี่ก็แต่สกัดเข้าประตูตัวเองนะครับเท่ากับจัมโบ้ยิงทั้งสองลูกเลย1-1นะครับ โอ้ยิงไม่ตรงกรอบ โด่งมา โอ้โหสกัดครับ ทุ่มเข้ามา ต้นข้าว โอ้สกัดไปเป็นลูกคอร์เนอร์นะครับเตะจากมุม เตะเข้ามาเร็วแล้วโอ้โหได้อยู่เอาแล้วครับ 2-1 โอ้ไปลูกนี้นะครับผู้รักษาประตูรับง่ายๆเลย แหมลูกจะให้เพื่อนแล้วมันหลุดออกไป ไหลเข้ามาง่ายๆ เปิดโด่งเหมือนกันประตู เอาบอลลงไม่ดีนะครับ
ตอนนั้น ไม่รู้ครับไม่ได้ดูสัญญาณ
1-1นะครับ
น่าจะหมดแล้ว
เปิดโด่งมาลูกนี้ประตูก็คว้าไว้ได้ โด่งอีกนะครับเตะโด่ง เอาหมดเวลานะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งแรกนะครับเสมอก็อยู่1-1นะครับ